ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
สำหรับเจ้าของบ้านที่ซื้อฉนวนใยแก้วกันความร้อนมาติดตั้งบริเวณหลังคาหรือฝ้าเพดานแล้วพบว่าบ้านไม่ได้เย็นขึ้นอย่างที่คิด ให้ลองหันไปดูปัจจัยต่างๆที่ทำให้เกิดความร้อนในบ้าน ปัญหาบ้านร้อนนับเป็นเรื่องธรรมดาของผู้อยู่อาศัยในเขตเส้นศูนย์สูตรอย่างประเทศไทย วิธีการแก้ไขปัญหาที่มักนึกถึงกันคือการติดตั้งฉนวนใยแก้วกันความร้อน และเนื่องจากความร้อนที่เกิดขึ้นภายในบ้านประมาณ 70% มาจากทางหลังคาบ้าน เจ้าของบ้านจึงมักได้รับคำแนะนำให้ติดฉนวนกันความร้อนที่หลังคาหรือฝ้าเพดานชั้นบนสุด แต่ทั้งนี้อาจมีบางกรณีที่ซื้อฉนวนมาติดตั้งตามคำแนะนำแล้ว แต่ความร้อนในบ้านก็ไม่ได้ลดลง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น หลายคนอาจจะมีข้อสงสัยในจุดๆนี้กันพอสมควร และในวันนี้ Home of Know จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักฉนวนใยแก้วกันความร้อนกันก่อนดีกว่า ฉนวนกันความร้อนใยแก้วผลิตจากซิลิก้าซึ่งเป็นวัตถุดิบจากแก้วนำไปหลอมละลายแล้วปั่นเป็นเส้นใย มีคุณสมบัติทนและกันความร้อนได้ดีมาก สามารถติดไฟได้แต่ไม่ลามไฟ วัสดุใยแก้วเมื่อแตกตัวจะมีอนุภาคใหญ่เกินกว่าจะเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจของมนุษย์ได้ จึงไม่นับเป็นสารก่อมะเร็ง ซึ่งตรงกันข้ามกับใยหิน ผลิตภัณฑ์ฉนวนใยแก้วกันความร้อนที่ขายในท้องตลาด อาจมีลักษณะเป็นแผ่นหรือเป็นม้วน โดยจะมีทั้งรุ่นที่ผลิตมาสำหรับติดตั้งบนแป้หลังคา ติดตั้งบนฝ้าเพดาน และติดตั้งที่ผนัง การใช้งานฉนวนใยแก้วมีข้อควรระวังคือ ตัวฉนวนใยแก้วอาจทำให้ผิวหนังมีอาการระคายเคืองได้ โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการแพ้วัสดุชนิดนี้ ดังนั้นในการติดตั้งจึงควรสวมใส่ถุงมือและเสื้อผ้ามิดชิด เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสฉนวนใยแก้วโดยตรง หน้าที่ของฉนวนกันความร้อนใยแก้วคือ ช่วยป้องกันความร้อนไม่ให้เข้าผ่านมาในบ้าน โดยคุณสมบัติของตัวฉนวนมีค่ากันความร้อนหรือค่า R สูง การติดตั้งฉนวนกันความร้อนจะเป็นการเพิ่มค่า R ให้กับบริเวณที่ติดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นพื้นหลังคา ฝ้าเพดาน หรือผนัง มาถึงคำถามยอดฮิตกันครับ ที่ว่าติดตั้งฉนวนแล้วทำไมยังร้อน การที่บ้านจะร้อนหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย สำหรับบ้านที่ติดตั้งฉนวนกันความร้อนหลังคาหรือฝ้าเพดาน ก็จะช่วยป้องกันความร้อนจากแสงแดดที่ส่องผ่านหลังคาไม่ให้เข้ามาในบ้าน อย่าลืมว่าความร้อนที่เกิดขึ้นในบ้านอาจมาจากส่วนอื่นได้ด้วย อย่างความร้อนจากแสงแดดที่ส่งผ่านผนัง ประตูหน้าต่าง หรือความร้อนจากการทำกิจกรรมในบ้าน ดังที่ได้กล่าวไปข้างต้น ทั้งนี้ฉนวนกันความร้อนที่ติดตั้งนั้น นอกจากจะป้องกันไม่ให้ความร้อนจากนอกบ้านเข้าสู่ในบ้านแล้ว ความร้อนที่อยู่ในบ้านก็ถูกฉนวนป้องกันไม่ให้ออกนอกบ้านด้วยเช่นกัน หรือพูดได้อีกอย่างหนึ่งว่า ความร้อนไม่ได้ถูกระบายออกจากตัวบ้าน จึงทำให้บ้านร้อนแทนที่จะเย็นนั่นเอง แล้วติดตั้งฉนวนอย่างไรให้บ้านเย็นล่ะ แม้การติดตั้งฉนวนกันความร้อนที่หลังคาจะช่วยป้องกันความร้อนจากบริเวณหลังคาได้ แต่ในขณะเดียวกันความร้อนจากส่วนอื่นๆ ก็ควรป้องกันด้วยวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความร้อนจากผนัง โดยเฉพาะด้านที่โดนแดดแรงควรทำเป็นผนังทึบด้วยวัสดุที่มีค่า R สูง ไม่อบความร้อน และการติดตั้งฉนวนกันความร้อนเพิ่มเติมด้วย สำหรับผนังส่วนที่จำเป็นต้องใช้กระจกใส อาจลดความร้อนโดยติดตั้งแผงบังแดดเพิ่ม ติดฟิล์มช่วยกันความร้อนบนกระจก นอกจากนี้ยังมีวิธีอื่นๆที่ช่วยลดความร้อนได้ อย่างการปลูกต้นไม้ให้ร่มเงาบังแดด การเลือกใช้วัสดุที่มีค่า R สูง และไม่อมความร้อน เป็นต้น อีกเรื่องสำคัญที่ลืมไม่ได้คือ การจะทำให้บ้านในเมืองร้อนให้เย็นได้นั้น ควรมีการระบายอากาศที่ดี เพื่อให้ความร้อนภายในบ้าน สามารถระบายออกไปนอกบ้านได้ ไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างที่เพียงพอในตำแหน่งเหมาะสม การทำช่องทางระบายอากาศ บริเวณหลังคา เป็นต้น ทั้งนี้หากบ้านติดตั้งอยู่ในบริเวณที่มีมลภาวะมาก อาจใช้อีกทางเลือกคือ ต้องอาศัยอุปกรณ์ช่วยคือ การปิดบ้านให้มิดชิด โดยติดตั้งอุปกรณ์ที่ดึงเอาอากาศจากภายนอก มาใช้ในบ้านผ่านระบบกรอง จากนั้นอากาศที่ใช้แล้ว พร้อมความร้อนจะถูกปล่อยทิ้งออกไปนอกบ้าน จะเห็นได้ว่าการแก้ไขปัญหาบ้านร้อน อาจไม่ใช่การติดตั้งฉนวนกันความร้อนเพียงอย่างเดียว แต่ควรคำนึงถึงปัจจัยต่างๆ ที่มีส่วนในการป้องกันความร้อนในบ้านให้ครอบคลุม รวมถึงระบบระบายอากาศที่ดี เพื่อให้ความร้อนระบายออกไปจากบ้านได้ ปัจจัยเหล่านี้จะช่วยให้อุณหภูมิในบ้านลดลง ทำให้สามารถอยู่อาศัยได้อย่างสบายมาก รวมถึงช่วยลดการใช้พลังงาน เนื่องจากเครื่องปรับอากาศได้ด้วย และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ